เลยนะ เช่นเขามาเรียนกอไก่กอกา เราจะสอนปริญญาตรีปริญญาโทให้เด็ก เข้าเช่นเขามาเรียนกอไก่กอกา
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เราจะสอนปริญญาตรีปริญญาโทให้เด็กเข้าเช่นเขามาเรียนกอไก่กอกา เราจะสอนปริญญาตรีปริญญาโทให้เด็กเข้า
วันทั่วๆไป ที่กะด้วยสายตาก็น่าจะประมาณสัก ต้องมีแปดร้อย เพราะว่าเก้าอี้สามร้อยกว่าตัวนะ เก้าอี้พลาสติก โยมก็เยอะขึ้นพระก็น้อยลงไปเรื่อยๆ เพราะว่า ไม่ค่อยมีใครบวช จริงๆโยมมาวัดคุณแม่จันนี่ถ้าจะ ประมาณกันหลายๆนับรวมๆแล้วก็ หลายพันหลายหมื่น แต่ไม่เคยมีใครบวชสักที บวชกันนะนี่สงสารสงสาร เออบางทีก็มาถามว่าทำไมพระเหลือน้อย ก็พระนิยม ไม่ใช่ตุ๊กตามันจะได้เอามาจากที่ไหนได้ใช่ไหมเออขนาดพระพุทธรูปนี่เรายังต้อง ถ้าหล่อพระก็ต้องใช้เวลากันเป็นเดือนเดือนกว่าจะทำ พระสงฆ์ก็ทุกวันนี้ก็บวชน้อยลง เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่แล้วก็มา มาบวช บอกว่าจะบวชสิบสี่วัน บวชได้สักห้าวันนะ ร้องไห้กลับบ้าน กลัวผี เขาบอกว่ากลัวผีทำไงหลวงพ่อ เอา กลัวผีทำไงก็ต่างคนต่างอยู่แล้ว ผีเปิดไฟแล้วให้ทำไงถามท่านนัทท่านไหน กลัวผีทำไงคิดถึงบ้านด้วย เออนี่ขนาดตั้งใจนะเห็นไหม มันยากอยู่นะมาบวชนะ คนก็เลยเยอะขึ้นพระ